สุนัขอเมริกันอาคิตะเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่สง่างามและแข็งแรง พวกมันมีการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลและสง่างาม แม้แต่ในวัยเด็กพวกมันก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยม อเมริกันอาคิตะเป็นสุนัขที่ฉลาดและรักความเอาใจใส่ พวกมันรักครอบครัวและจะปกป้องพวกเขาจากอันตราย พวกมันยังเป็นสุนัขที่ภักดีและซื่อสัตย์อีกด้วย หากคุณต้องการสุนัขที่พร้อมจะปกป้องคุณและครอบครัวของคุณ อเมริกันอาคิตะอาจเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณ ต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุนัขอเมริกันอาคิตะ อเมริกันอาคิตะเป็นสุนัขที่รู้จักกันในชื่อ สุนัขหมี เนื่องจากใบหน้าที่คล้ายกับหมีขั้วโลก อเมริกันอาคิตะเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดสายพันธุ์หนึ่งในประเทศญี่ปุ่น อเมริกันอาคิตะเป็นสุนัขที่ได้รับความนิยมอย่างมากในญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา ข้อมูลดีๆนำมาฝากโดย Dog Wonderland House Kennel